จากอาจารย์เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เป็นรองศาสตราจารย์แล้วก็มาเป็นศาสตราจารย์นี่คือทางวิชาการเนาะ
ครับ
แต่ในทางบริหารเนี่ยก็ผมเริ่มจากการเป็นรองคณบดีนะครับฝ่ายวิจัยนะฮะแต่ตอนนั้นอ่ะพอชื่อเป็นฝ่ายวิจัยเนาะแต่ว่าเราก็ดูทางด้านวิเทศสัมพันธ์ก็คือเรื่องต่างประเทศ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เคยดูทางด้านของบัณฑิตศึกษานะหลักสูตรนะครับแล้วก็ดูเรื่องสื่อสารองค์กรด้วย
ครับ โอ้โห
เนี่ยก็ลองมาหมดแล้ว
ครับ
และหลังจากนั้นก็ เราพอเราทำเรื่องวิจัยไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราพยายามที่จะอยากผลักดัน ตัวอาชีพของนักเรียนนักศึกษาตอนนั้นมีเรื่องสตาร์ทอัพเราก็เลยลองทำกันดูนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็พอทำสตาร์ทอัพปุ๊บก็มหาวิทยาลัยก็ให้โอกาสนะเราก็ไปเป็นเขาเรียกเหมือน
อืม ฮะ
Chief Innovation นะครับ
อ่า
เป็นสถาบันที่ดูเรื่องเกี่ยวกับการทำสตาร์ทอัพของทั้งมหาวิทยาลัยนะครับทำ Incubator Accelerator ต่างๆเนาะแล้วหลังจากนั้นก็ตำแหน่งสุดท้ายก็เป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยนะครับอันนี้ก็ดูแลเรื่องงานวิจัยของทั้งมหาวิทยาลัยมหิดลอันนี้ก็เป็น2
ครับ
track ที่เราวิ่งคู่ขนานกันไปแต่ track วิชาการเนี่ยเป็น track ที่เป็นความฝันของเราที่สุดแล้วก็วันนี้พอเราสามารถที่จะบรรลุในสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่า คนเรามันต้องทั้งชีวิตอ่ะมันต้องมี legacy ที่ทำให้ได้เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็พร้อมแล้วที่จะขยายต่อตรงนี้